คุณเคยขึ้นเครื่องบินไฟลต์ดึกสุดของวันไหม เที่ยวบินที่ออกจากสนามบินตอนที่อาคารผู้โดยสารเงียบสนิท ที่แม้แต่ร้านสะดวกซื้อยังปิดไฟลงครึ่งหนึ่ง เสียงประกาศจางๆในอาคารว่างเปล่า มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนกลางวัน แต่มันแว่วๆ เหมือนเสียงใครกระซิบอยู่ข้างหู ทั้งที่คุณนั่งอยู่คนเดียว
ยินดีต้อนรับสู่เรื่องหลอนจากแมวตาเพชร อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อหญิง เธอเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินโลคอสที่หลายคนรู้จัก เป็นสาวใต้หน้าคมวัย 28 ที่ตั้งใจเก็บเงิน กลับไปเปิดร้านกาแฟที่บ้าน วันนั้นเป็นไฟลต์สุดท้ายของเธอพอดี ก่อนจะได้ลาหยุดยาวกลับบ้านที่พัทลุงไปเยี่ยมแม่ แต่ใครจะรู้ล่ะ ว่าไฟลต์นั้นจะกลายเป็นไฟลต์ที่ไม่มีวันลืม วันนั้นเที่ยวบินของเธอมีกำหนดออกจากสนามบินดอนเมืองในเวลา 23:45 นาทีปลายทางคือสนามบินเชียงใหม่ ไฟลต์ระยะสั้นไม่ถึงชั่วโมง แต่เพราะฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่หัวค่ำทำให้เที่ยวบิน delay ไปเกือบชั่วโมงครึ่ง หญิงเล่าว่าเธอจำได้ดีถึงความรู้สึกตอนนั่งอยู่ในห้องพักพนักงานที่เงียบผิดปกติ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์ มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาเมทัลชีตกับลมเย็นๆที่ลอดประตูเข้ามา มันเย็นเกินไป เย็นแบบแปลกๆ ไม่ใช่ความเย็นจากแอร์ แต่มันเป็นความเย็นที่ทำให้เธอรู้สึกเหงาแบบอธิบายไม่ได้ 23:20 นาทีผู้โดยสารเริ่มทยอยเข้ามารอขึ้นเครื่อง ไม่ถึง 20 คนทั้งลำ หญิงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแอร์ของเที่ยวบินนี้ มีแอร์ทั้งหมด 3 คน รวมกับนักบินและลูกเรืออีก 2 คน เป็น 6 คน เธอสังเกตตั้งแต่ตอน boarding แล้วว่าบรรยากาศมันไม่ปกติ ปกติเวลาผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ทุกคนจะมองหาเบาะ เดินหิ้วกระเป๋าแล้วนั่ง แต่ไฟลต์นี้เงียบสนิท ไม่มีใครพูด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีแม้แต่เสียงเปิดฝากระเป๋าเหนือศีรษะ ผู้โดยสารชายวัยกลางคนคนหนึ่ง สวมแจ็คเก็ตสีดำ หมวกแก๊ปปิดหน้า เดินเข้ามาก่อนจะหยุดยืนที่แถวหน้า แล้วเอียงคอ เหมือนมองสำรวจบางอย่าง หญิงเดินเข้าไปถามว่าจะให้ช่วยอะไรไหม แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ เธอเลยยิ้มสุภาพแล้วเดินเลยไป หลังจากเครื่อง take off ขึ้นสู่ความมืด ไฟในห้องโดยสารหรี่ลงตามปกติ หญิงเดินตรวจเบาะที่ แล้วเริ่มสังเกตว่าบางอย่างมันไม่สมเหตุสมผล เธอเดินผ่านแถว 24 แล้วรู้สึกว่ามันไม่ว่าง มันไม่ใช่ความรู้สึกว่ามีคน แต่มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างกดอยู่ตรงนั้น เธอหยุดยืนพักหนึ่ง แล้วจู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองโดนจ้องมองจากด้านหลัง เธอหันกลับไปอย่างเร็ว ไม่มีใคร ทั้งทางเดินว่างเปล่า มีเพียงเสียงหอบเบาๆจากเครื่องยนต์ หญิงพยายามทำใจให้สงบ และบอกตัวเองว่าคงคิดมากเพราะเหนื่อย แต่หลังจากนั้นทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ผู้โดยสารหญิงแถว 7 กดเรียกพนักงาน3ครั้งติดกัน หญิงเดินไปหา เธอพูดว่ามีคนมานั่งข้างๆ ทั้งที่เก้าอี้ว่าง หญิงพยายามอธิบายอย่างสุภาพว่าอาจเป็นความรู้สึกหรืออากาศร้อนทำให้ไม่สบายตัว แต่หญิงคนนั้นกลับพูดเบาๆว่า ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นใครที่เปลี่ยนที่นั่ง แต่หนูหันไปดูแล้วไม่เห็นหน้าเลยค่ะ เหมือนมันไม่มีหน้า มีแต่ความมืด หญิงชะงัก แล้วพยายามไม่แสดงความตกใจ เธอเดินกลับไปด้านหลังพร้อมเพื่อนแอร์อีกคนชื่อเมย์ และระหว่างทาง พวกเธอได้กลิ่นบางอย่างลอยมาในอากาศ เป็นกลิ่นธูปจางๆ ทั้งที่อยู่บนเครื่องบิน ทั้งที่ไม่มีใครเผาอะไรได้ หญิงหยุดเดิน หันมองหน้าเมย์ เมย์ก้มลงกระซิบว่า พี่ได้กลิ่นไหม หญิงพยักหน้า แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจเดินไปยังห้องเก็บของด้านท้ายเครื่อง ภายในห้องนั้นมืดเกินปกติ มีเพียงแสงไฟฉุกเฉินสีแดงอ่อนๆ ที่สะท้อนพื้นโลหะ หญิงเปิดตู้เก็บของ แล้วสังเกตเห็นผ้าห่มผืนหนึ่ง ที่ดูเหมือนเพิ่งถูกหยิบออกมา แต่ไม่มีใครเคยเข้ามาในห้องนี้ตั้งแต่เครื่อง take off เธอกำลังจะหยิบผ้าห่มเก็บเข้าที่ แต่รู้สึกได้ชัดเจนว่ามีลมหายใจเป่าจากด้านหลังต้นคอของเธอ เธอหันขวับกลับไป ไม่มีใคร เมย์ก็อยู่ห่างไปหลายก้าว หญิงเริ่มรู้ตัวว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ เธอหยิบวิทยุเรียกกัปตัน แจ้งเหตุว่าอุณหภูมิในเครื่องลดผิดปกติ และมีบางอย่างแปลก กัปตันตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงลังเลว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับคุณหญิง เรดาร์แสดงว่ายังมีคนนั่งอยู่ที่เบาะ 24B ทั้งที่ข้อมูลแสดงว่าไม่มีผู้โดยสารนั่งตรงนั้น เครื่องบินยังคงลอยอยู่กลางความมืด เหนือจังหวัดตาก แล้วทันใดนั้น เครื่องก็สะดุ้งเบาๆเหมือนตกหลุมอากาศ ไม่รุนแรง แต่ก็พอให้ไฟกระพริบวูบหนึ่ง แล้วตอนนั้นเอง ผู้โดยสารชายที่สวมหมวกแก๊ปก็ลุกขึ้นเดินช้าๆมาทางหลังเครื่อง หญิงมองตามเขา แต่เขากลับเดินผ่านไปโดยไม่มองหน้าใครเลย แล้วหยุดยืนอยู่หน้าห้องน้ำ เขาไม่เข้าห้องน้ำ ไม่เคาะ ไม่พูด เขายืนอยู่เฉยๆประมาณ4 นาที ก่อนจะหายไปทันทีที่หญิงกระพริบตา เหมือนเขาละลายไปกับอากาศ หญิงเริ่มสั่น เธอไม่ใช่คนกลัวผี แต่เหตุการณ์ทั้งหมด มันเกินกว่าที่เธอเคยเจอมา เมื่อเครื่องลงจอดที่เชียงใหม่ ทุกอย่างกลับมาปกติ ผู้โดยสารทยอยลงจากเครื่อง ไม่มีใครพูดถึงอะไรทั้งนั้น แต่หญิงไม่กล้าขึ้นไปเก็บของคนสุดท้ายตามปกติ เธอเดินลงมาพร้อมเพื่อนแอร์ แล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่ภาคดิน ชายแก่คนหนึ่งที่ดูเป็นหัวหน้าสายการบินยืนฟัง ก่อนจะถามหญิงกลับว่า คุณเห็นผู้ชายใส่หมวกแก๊ปใช่ไหมครับ แล้วได้กลิ่นธูปได้หรือเปล่า หญิงนิ่งไปสักพัก ก่อนจะตอบว่า ใช่ ชายคนนั้นถอนหายใจ แล้วเล่าเบาๆว่า เมื่อ5 ปีก่อน มีเหตุการณ์ผู้โดยสารแอบเอาศพของพี่ชายใส่กล่องขึ้นเครื่อง จะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน แต่เครื่องเกิดตกหลุมอากาศระหว่างทาง กล่องนั้นเปิดออก และไม่มีใครหาศพนั้นเจออีกเลย เหมือนมันหายไปกับเครื่องบิน หญิงหน้าเสีย เธอพูดไม่ออก จากวันนั้นเป็นต้นมา เธอย้ายไปอยู่ฝ่ายภาคดิน ไม่เคยขึ้นเครื่องตอนกลางคืนอีก แต่เธอบอกว่ามีบางคืน เวลาที่เธอเดินผ่านเครื่องลำเดิมที่จอดอยู่เงียบๆในโรงจอด เธอจะเห็นผู้ชายสวมหมวกแก๊ป ยืนอยู่ข้างหน้าต่างแถว 24 มองออกมา เหมือนกำลังรอให้ใครสักคน กลับขึ้นมานั่งด้วยอีกครั้ง
ก่อนจะจบคลิปในวันนี้ พวกเราทีมงานเรื่องหลอนจากแมวตาเพชร ขอคนละ1ไลค์นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวสุดหลอนในทุกสัปดาห์ แล้วกลับมาพบกันในเรื่องหลอนเรื่องต่อไป สวัสดีครับ